สวัสดีครับผม พบกับหน่อยบ้านสวนฟาร์มคืนนี้ครับ เดี๋ยวพามาส่องเขียดครับมาจับเขียด เฮ้ จักสิออกให้หรือบ่เขียดก็ได้มาเบิ่งครับ พามาจับเขียดครับมื้อนี้ครับ อุปกรณ์ครับถุงแง่งครับ กับไฟโมแบตครับ เดี๋ยวพามาจับเขียดครับมื้อนี้ครับ ฐานพายุโนรุกับบุมาจากเทื่อ มีแต่ลมบ่อยๆอยู่นี่ครับ ฝนก็ตกพอลิ้นๆนี่แหละครับ เดี๋ยวมา พามาจับเขียดครับมื้อนี้ครับจักสิได้หรือบ่ครับ พุ่น ลูกพิยศครับแสงพุ่นนะ แสงพุ่นลูกพิยศครับพุ่นนะอยู่พุ่นนะ ไปครับลุยน้ำกันครับ
ต้มกาแฟอยู่
ลูกพิยศนี่ลูกพิยศเพิ่นกั้นกั้นไว้ท่าแล้ว
กินบ่กาแฟ
กิน
ฮะ
กิน
กินต้มน้ำไห
นี่ครับเพิ่นก้านมาแล้วนี่ โอ้ยเขียดพอดีป่นครับ เต้นยาวๆอยู่นี่เพิ่นก้านก่อนแล้วนะ โอ้ได้กบตัวหนึ่งตัวนี้
หน่อยตัวนึง
กบครับโอ้เพิ่นได้กบอีกครับนี่ครับ เสียปล่อยลงซาบอกกบนี่หรือเสียไปกิน
อ๋อเอาไว้กินแหละ
บ่ เพิ่นได้ ป่นหนึ่งแล้วครับนี่
คนหนึ่ง
ได้ป่นหนึ่งแล้วเพิ่นมาก่อน
ตาบดี
เพิ่นมาก่อนครับเพิ่นได้ป่นหนึ่งแล้ว อ่าเดี๋ยวขอโดบกาแฟก่อนจักหน่อยครับ โดบกาแฟยังไปดอกจักหน่อย สวนอุพิยศครับนี่ อ่ะไปครับ อยากมืดแหน่จักหน่อยครับเห็นแล้วครับตาเขียดนะครับนี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว ครับเขียด ครับ โอ้ นี่ครับเขียด วิถีชีวิต ชีวิตวิถีชีวิตบ้านนอกครับนี่ครับฝนตกการเขียดครับนี่ครับ เขียดหน้าครับ ตัวใหญ่เลยครับเริ่มตัวใหญ่แล้วนี่ครับเขียดนี่แหละคือเขียดครับ นี่เขียดครับนี่ครับ ค้างค้างขาวนี่ครับค้างขาวขาวท้องขาวบ่มีลายครับนี่คือเขียด ถ้ากบมันสิมีลายลายในคางมันครับนี่คือเขียด เขียด โอ้ครับอีกตัวหนึ่งครับหมูบแล้ว นี่ครับเชื่องไฟนี่ครับ นี่ ครับ เขียดครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ วิถี ที่ชีวิตการหาอยู่หากินกลางค่ำกลางคืน ของ คนอีสานครับ หาการกบการเขียดครับผม นะครับตัวนี้มุดครับ ตัวนี้มุดใบตอง ตัวนี้มุดใบตองครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นแต่หลังเพิ่นอยู่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ครับ เขียดครับเขียด เอาครับ หลังจากที่ย่างเลาะได้สักพักหนึงครับ นี่ครับ เอ้ยไปเลยครับ พอป่นพอแจ่วแล้วครับนี่ครับสำนี้ก็ได้อยู่ได้กินแล้วครับพอกินแล้วครับ ครับการทำมาหากินวิถีชีวิตชาวบ้านครับ กลางค่ำกลางคืนสองกบสองเขียดครับ อันตรายนิดหน่อยครับมีงูเงี้ยวเขี้ยวกระป๋อมครับใส่บูทครับ เพื่อความ ปลอดภัยครับอีบูทครับ ครับ ได้กบได้เขียดเมื่อป่นเมื่อแจ่วแล้วพอกินแล้วครับ อ่ะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามไว้ครับ เดี๋ยวหน่อยบ้านสวนฟาร์มไปทางใดเฮ็ดหยังเดี๋ยวสิ ลงให้เบิ่งครับ สำหรับค่ำคืนนี้ใครชมคลิปนี้ก็ขอให้ ชอบร่างกายแข็งแรงครับโชคมาร่ำรวยครับ เงินทองไหลมาเทมา ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปและก็กดติดตามหน่อยบ้านสวนฟาร์ม ก็เป็นกำลังใจให้หน่อยบ้านสวนฟาร์มทำคลิปต่อไปครับผม หลับฝันดีครับผม สวัสดีครับ
หน่อยหน่อยหน่อยกว่าต้องข้าม